ดอกรวงผึ้ง ดอกไม้ประจำรัชกาลที่ 10 เนื่องจากดอกรวงผึ้งจะผลิดอกออกใบในช่วงวันพระบรมราชสมภพพอดี ส่วนสีเหลืองของดอกรวงผึ้งยังเป็นสีประจำวันของพระบรมราชสมภพอีกด้วย ต้นรวงผึ้งถือว่าเป็นพันไม้อันทรงคุณค่าและมีเกียรติชนิดหนึ่งที่ถูกยกให้เป็นพันไม้ประจำสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพวรางกูรรัชกาลที่ 10 ต้นรวงผึ้งมีดอกสีเหลืองโดดเด่นและส่งกลิ่นหอม เป็นพันไม้ไทยแท้อันทรงคุณค่า นอกจากนี้พระองค์ยังทรงปลูกต้นรวงผึ้งไว้ตามสถานที่ต่างๆที่พระองค์เสด็จไปประกอบพระราชกรณียกิจ เพื่อพระราชทานไว้ให้เป็นตัวแทนแห่งพระองค์ท่านและเป็นสิริมงคลแก่ราษฎร คนภาคเหนือและคนกรุงเทพ มักจะได้ยินคนเรียกว่าต้นน้ำผึ้ง ต้นสายน้ำผึ้ง หรือดอกน้ำผึ้ง ก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ เพราะชื่อเหล่านี้เป็นชื่อเรียกของคนท้องถิ่นที่มักได้ยินกันบ่อยๆ แต่โดยทั่วไปก็จะเรียกต้นไม้ชนิดนี้ว่าต้นรวงผึ้งค่ะ ต้นรวงผึ้งมีชื่อภาษาอังกฤษว่า YellowStar เป็นพันไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยพบมากในป่าทางภาคเหนือ ลักษณะของต้นรวงผึ้งจัดเป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก มีความสูงประมาณ 5 เมตร และมีสีเหลืองอร่ามดูโดดเด่น ออกดอกเป็นช่อสั้นตามซอกใบ ลักษณะดอกมีกลีบเลี้ยง 5 แฉกคล้ายรูปดาว ติดกับโคนกลีบ และเป็นฐานรองรับกระจุกเกสร ตัวผู้ไม่มีกลีบดอก ดอกจะบานได้นานถึง 7-10 วัน โดยจะผลิดอกในเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมค่ะ ประโยชน์ของต้นรวงผึ้งแม้จะไม่ใช่ไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ แต่ก็ยังช่วยบังแดดและให้ร่มเงาได้ มีรูปลักษณ์และสีสันสวยงาม มีกลิ่นหอมอ่อนๆ เพื่อปรับบรรยากาศให้สดชื่น นอกจากนี้ยังเป็นไม้มงคลที่เหมาะจะนำมาปลูกประดับในสวนภายในบ้านและตามสถานที่ต่างๆ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะปลูกต้นรวงผึ้งนะคะ ไว้ที่บ้านสักต้นเพื่อเป็นสิริมงคล ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้ทั่วไป ราคาไม่แพงค่ะ ดิฉันซื้อมาต้นละ 150 บาทค่ะ ส่วนราคาของต้นรวงผึ้งนั้นก็มีตั้งแต่ราคาหลักร้อยถึงหลักพันนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดของต้นไม้ค่ะ นอกจากนี้ต้นรวงผึ้งนะคะ เราปลูกไว้เพื่อความสวยงาม แล้วก็ยังเป็นสิริมงคลให้กับบ้านของเราด้วยค่ะ ปลูกไว้ในที่แสงแดดส่องถึงตลอดทั้งวัน ต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตให้ความร่มรื่น ออกดอกสวยงาม แถมใบไม้ก็ไม่ร่วงมากอีกด้วยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ